สวัสดีครับผมตอนนี้อยู่ที่ช่องเสี่ยอาร์ม เจ โอ วัน Official นะครับผมวันนี้นะครับผมมาที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมแล้วก็เอาของมาฝากอีกแล้วนะครับผมอ่าแล้วก็วันนี้เราจะไปอ่า ทำคลิปกินกันด้วยนะครับผมก็ฝากพี่น้องติดตามนะครับว่าจะเป็นอะไรนะครับผมแต่ตอนนี้ผมมีของฝากมานี่เดี๋ยวจะไปแกะเบิ้งนะครับผมนู่นที่หลังครัวนะครับผมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับไปเดี๋ยวเราลงไปกันเลยนะครับผม ครับนี่เราก็ ถึงโดมสาวน้อยเรียบร้อยนะนี่ป๋าเอ็มมีอะไรมาฝากเนาะนี่
มีเนื้อวัวครับเนื้อวัวซอยจุซอยจุ
เนื้อวัวซอยจูนะครับผมมีนี่จะเป็นอะไรเนาะนี่
อ๋อ
สวัสดีครับมาหาครับสวัสดีครับผม
สวยมากๆครับคุณ อะไรครับโอ้สวัสดีครับเสี่ยอาร์มกับเสี่ยเอ็มนะครับมาแล้ว
นี่นี่นี่ อันนี้ ธนูครับธนู
อะไรคือธนู
ธ นี่ไงธนูเนี่ย
ธนู
แมน
ขึ้นขึ้นพลัง
อ๋อ อันนี้พลังบุญใช่ไหม
พลังพลังบุญขึ้นพลัง
ขึ้นพลังบุญ
อ้าวสวัสดีครับนี่มีของฝาก
เอามาจะใส่จังไหนไปยังไงน้ำเนี่ย
มีของฝากนี่
แม่นยังนี่
มีของฝากครับ
มันใหญ่มาก
ให้พี่บ่
แมนครับ
เอาพี่แต๋วหัวข้างในเป็นยังไง
แล้ว
แม่นนี่ยังไงนี่
หนักเด้อนี่เอาเอา
พี่เห็นอยู่ในโทรทัศน์ขึ้นพลังบุญ
อ่า
อาแตะหมอ
นี่ครับ
ไหนแกเบิ้งแกเบิ้ง
นี่
นี่ไปมีของมาฝากด้วยนี่
ป้าดเมื่อคืนนี่แม่นหนู
เนี่ย สิ่นสดสดๆเห็นเลือดเห็นเลือด
มันดินบ่นี่มันดินบ่
สิ่นสดสด เดียนครับตึบๆเลยครับ
งานเบิ้งเบิ้ง
มันยังนี่
นี่
น่านน่านขา
เออ
นี่ครับมาเบิ่ง
มาแล้ว
โอ้สดอีหลี
ของฝากเสี่ยอาร์ม
ป๊าดแทบช็อก
แทบช็อก
แทบช็อก สิไปย่างโฮมใหม่อีกก็เอาติมือนี่
ครับป๊
แม่
เอาไปห่อยไว้
าด
เออ
โอ้ยอ๋อยังพันได้นี่มาเล่มเอาอีก
ครับ
แมนครับเหลือครับ
ขอบคุณค่ะเสี่ยอาม
คร
ขอบคุณสำหรั
ั
อีก
บ
บ
ซองหนึ่งอีหยังก่อน
เสี่ยเอ็มกับ
เสี่ยเอ็ม
เสี่ยเอ็ม
เสี่ยอาร์มนะครับเสี่ยเอ็ม Official
วันนี้ได้เมนูอีกแล้วเนาะ
ครับผมสวัสดีครับ
บ้า
นี่ครับ
สุดยอด
ลงทะเบียนไว้แล้วครับเรียน
ลงทะเบียนไว้แล้ว เสี่ยเอ็ม
เจโอ
ไปกินข้าวน้ำกัน
ว่าที่โจสอง
ว่าที่เจครับวันนี้มากินข้าวครับผม บรรยากาศ
เราก็จะมาเห็ดซอยจูกินเองครับพี่น้อง
เดี๋ยว
วันนี้บอสไม่อยู่เนาะ
แม่นค่ะลุงเทพแต่เมื่อคืน
เอ้าใช่ครับ
บอสไป
ได้ส่งแล้วบอ
ใช่
กรุงเทพ
เมื่อคืนนี่
<laughs> ส่งครับ
ได้ส่งแล้วบอเมื่อคืนนี่หาทุ่ม
ส่งครับส่งครับ
แล้วไปจะทุ่ม
ไปสี่ทุ่มครึ่ง
สี่ทุ่มกว่า
ครับ
เดี๋ยวไม่ต้องโฟกัสเสือครับเสือ
เออได้เสื้อใส่แล้ว
นี่
นี่
แมนแมนแมน
นี่วันนี้
เสื้อใหม่ครับนี่
เสื้อสาวน้อยครับนี
เราสนับสนุน
นี่เสี่ยเอ็มเสื้อ
่
เราซื้อเสือซอยกูเด้ว่านนี่
งามครับงาม
ครับ
ตั้งแต่
เทบอพอลงรถมีคนทักเลยว่าเอ้า
ตั้งแต่
เออสาวน้อยเลย
อยู่สาวน้อยว่าสันอ่านี่เสี่ยอามสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนี่
เอ้ยเสี่ยอาร์มสาวน้อยเพชรบ้านแพง เดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นรถแห่หน่วยที่สามสี่ห้าเลยนะนี่สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับผม
โอ้ตั้งแต่เสี่ยเอ็มกับเสี่ยอาร์มมานี่
เดี๋ยว
รู้สึกว่าคลึกครื้นมากเลยครับ
คึกคืนเนาะมีอะไรให้ตื่นเต้นเนาะ
สุดยอดเลย โอ้นี่
นี่
ยอดเลยครับมันใหญ่มากเลยนะ
เอายางไปซื้อมาไป
ใหญ่ไหม ปลาสุดยอด ปลานี่
นี่
โอ้พี่ดาว
นี่ยังมีเนื้ออยู่เดี๋ยวแกะก่อน
นี่มีเนื้อเด้
เนี่ย ประธานมาแล้วครับประธาน
นี่นี่ประธานสวัสดีครับ
ประธานสวัสดีครับ
นี่ วันนี้จัดวะนี่
ประธานยัง
เอาแบบจุใจเลยครับ
ซอยจูเดี๋ยวพาประธานกินซอยจู นี่
ยอด
ขาใหญ่ๆครับ
เดี๋ยวถ่ายภาพให้ด้วย
อย่าปล่อยนานนะครับ
<laughs> เราต้องรีบนะ
อย่าปล่อยนานนะครับเดี๋ยว
อากาศร้อน
จะอันนี้ครับ
จะอะไร
เป็นวันต่อ
<laughs> เดี๋ยวมันจะหมดไงครับเดี๋ยวมันจะหมด
ไป เดี๋ยวเราจะได้ทำอะไรกินกันเนาะ
เออใช่ครับโอ้ สร้างคอนเทนต์เราอุ้ย
เย้ย
วันนี้เสียก็จะเดินทางกลับ ไปที่บ้านวันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมเลย
ตอนเย็นๆ
ตอนเย็น
เดี๋ยวแวะ
ครับผม
ไปใส่กลับไปใส่เนี่ย
มา ที่นี่เขากลับโคราชครับ
อ๋อเอามือมือขึ้นนอนนี่ใส่เนี่ย
นอนอยู่ที่ในเมืองสารคามครับ
อ๋อ
นี่ครับพี่น้อง
วันน้ำกลบอดเป็นบริการเราแต่เมื่อคืนนี่เนาะไปแยกกันอยู่โคราชเนาะ เอาน้ำกันนะ
ครับผมครับ นี่อันนี้ของเสี่ยเอ็มเนาะ
เนี่ย
ปื๊ด
เนื้อครับ เนื้อสดๆ
คือดือ
ๆของแท้เลยครับ
นี่จากจากลำชีเลยนะนี่
จากลำซีเลยครับ
ลำชีหนึ่งเลยนะนี่อันนี้
ลำชีหนึ่งดู
ส่วนอันนี้ลำลำชีสิบ เอโอวันนี้
เป็นยังไงครับช่องของ
มีข้าวปุ้น
เสี่ยเอ็มออฟฟิศ
ถือถือไหวบ่
เก้าร้อยหกสิบเจ็ดแล้วนะโอ้
ไหนไปยาวหนักบ่
อย่าให้มันเฮีย
เก้าร้อยหกสิบเจ็ด
มาแกล้งเถอะเด้อ
คลิปนี้ครับ
หนักบ่ครับ
มีกดติดตามให้
น่าเป็นไงสุดยอดมา
ดันให้ว่า พันหาไปเลย
ง้อน้อยไปไหนอ่ะ
โอเคครับผม
พันหาไปเลยครับ
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับวันนี้กินไหมนี่วันนี้
แต่ตอนนี้ ให้ได้พันหนึ่งก่อนนะครับ
ของแซ่บบ่
แซ่บ
ของแซ่บ
โอเคครับฝากให้ด้วยครับเด้อ
ครับวันนี้ก็จะมาทำกับข้าวให้กินกันเนาะ บรรยากาศเที่ยงๆเย็นๆนะครับผม
สำหรับเสี่ยเอ็มเสี่ยอาร์มนะครับที่
มาหากินข้าวก่อน
นะวันนี้ได้อะไรกินครับผม เนี่ยเมื่อ
เอาว่ากะสิกินเนื้อพี่แล้วเนาะ ซื้อเนื้อมาแล้วกะสิกินเนื้อได้ยังกินพะนาซื้อเนื้อมาแล้วกะสิกินเนื้อบุละเนาะมองแซ่บเนาะ ตำบักแตงตำบักแตงกับปิ้งปลาอีฮื้อจากปลาอีฮื้อบ่
ใช่ไหม นั่น ว้ามันคือผักอะไรอะ
ปลาอีฮื้อ
ปลาอีฮือ
หูจักบ่
ไม่รู้จักครับ
เอา
ปลา
จามก็จังหวัดใดเนี่ย
อ่าชัย
เอาต้นกำเนิด
ต้นกำเนิดชัยภูมิแต่ว่ามันติดภาคกลางไหมครับ
ชัยภูมิ ชัยภูมิติดปลาอีฮือก็คือไปเบิงไปเบิงมาเบิงนี่ปลา
ชัยภูมิเทพสถิต
รู้จักไปฮือไหมทีนี้
อีฮือ
ปลาอีฮือปลาอีฮือ
เข้าแล้วเสีย อามไม่รู้จักไป
เสียอามมูจักปลาอีฮือ
ปลาอีฮือคือปลาอะไร ไอ้ไม่รู้จริงๆนะครับ
รู้จักไปฮือใช่ไหมครับ
ก็มี เดี๋ยวค่อย
ปลาอีฮือโอ้ยมันปลาหมึก
เอากระต่ายฮือนั่นละ
เอาภาษาอีสานแหม่
เอาอย่าว่า
เอา
มาเดินไปอีฮือ
นี่แหละ
เอา
เอา
ผมคือ
แม่นมันนี่
นี่ปลาอีฮือบ้านอยู่บ้านเอิ้นปลาอีฮือ
เนี่ย
ปลาอีฮือ
เสียเอ็มเพิ่งเคยรู้
ก็คือกัน
นี่แหละเขาเอิน
เอา
นี่แหละเขาเอิ้นปลาอีฮือ
ไปฮือ
โอ
นี่แหละไปฮือ
ภาษาไทยเขาเรียกป้ลาหมึก
อืม
อ๋อ
ปลาหมึก
อ๋อ
ปลาหมึก
ปลาหมึก
ก็ว่าอยู
ปลายิงเฮือเนี่ยผม่เพิ่งรู้
ปลาอีฮือ
นี่แหละคือปลาอีฮือ
ปลาอีฮืออันนี้ปลาอะไร
คือ
อันนี้เป็นอะไรน่าจะเป็น
หัวไชเท้าตากแห้ง
หัวไชเท้า
อ๋อหัวไชเท้า
อ๋อ
หัวไชเท้าตากแห้ง
ครับ
วัน
ปลาอี
ปลาอีฮือแปลว่าปลาหมึกนะครับโอ
นี้ย้ายเข้ามาแล้วอยู่ในครัวแล้ว
ใช่ครับผม้
ง่ายก็มากครัวไม่เลยได้เนี่ย
นี่มาประเดิมขั้วไม้เราเอง
อ๋อใหญ่มากเลยบอก
ง่ายครัวใหม่อ๋อ
ปลา
โอ้ เดี๋ยวตัวไหม
ครัวใหม่นะครับนี่ครัวใหม่เดี๋ยวรีวิวนี่นี่ครัวใหม่
นี่เดี๋ยวรีวิวตัวใหม่
ปลาสุดยอดสุดยอด
ตัวใหม่ก็คือ
ผม ขอลองเปิดตู้นิดนึงนะครับ
เปิดเลยค่ะอายะ
ปึ๊บอันยะอันยะ
อันเนี้ย
นี่แหละครับว่าอันนี้
ปลามีปลาแดกพร้อม
เนี่ยอันเนี้ยครับนี่เราของเสียบ
ของเสียบของนัวเนาะ
ปลาแดก
นี่นี่นี่
ไปยังของแท้
เดี๋ยวดู ตำแล้วครับตำแล้ว
สิตำบักแตงสู้พ่อตาเมื่อนี้พ่อตามาเอารถมาเฮ็ด
อ๋อครับตำบักแตง
เอารถเอารถหกล้อมาต่อ
ขอกินด้วยได้ไหมครับ
ได้ได้ได้กินข้าวน้ำกันนี่ล่ะ
อ่า กินข้าวน้ำกันเนาะ
เลี้ยงกันโลดแต่สันเธอกินตำบักแตงเดี๋ยวพี่กินซอยจุ
<laughs> แลกกันเนาะ
แลกกัน
ไปฮือ
<laughs> ไปฮือน้ำ
เธอกินตำแตงกับไปเธอเดี๋ยวพี่จะกินซอยจุเอง
มันสิพามันมาหากินซอยจุครับวันนี้เฮา
<laughs> ครับอันนี้ มาครัว
ไปครับ
นี่เดี๋ยวไปดูงอน้อยมาแล้วงอน้อยตื่นแล้ว
ไปเด้อเราเราต้องมีสถานที่ถ่ายทำด้วยวันนี้
ใช่ใช่
เอาตรงไหนดี
เฮาสิทางไหน
เดี๋ยว
ไปทงหน้าวะ
อ่ารอรอติดตามอ่
เราติดตามเราติด
เอาหน่อย
า
ตามมีคลิปดีๆให้แน่นอน
นี่นี่กินซอยจุน้ำกันวันนี้
ก็เมื่อคืนนี่ขออนุญาตกับบอสไปแล้วว่า
นี่ สุดยอด
เอาก่อน
เดี๋ยว
กินทั้งขาบ่
เลย
เสี่ยอาร์มกับเสี่ยเอ็มจะมาขอทำคอนเทนต์เนาะ คุยกับบอสไปแล้วว่าขออนุญาตเด้อมืออื่นครับสิได้ทำคอนเทนต์
นี่
สัมภาษณ์เนาะ
เดี๋ยวรอติดตามครับผมแต่อย่าลืมอย่าพลาดครับ
สวัสดีครับท่านประธานยาว ใหญ่
สัมภาษณ์กินข้าว
แข็งแรง
นี่ไปติดตามเสี่ยอาร์ม
ยังบ่อยาก ยังบ่อยาก
ยังไม่อยากเนาะ
ครับ
มาสั่นกินซอยจุน้ำกันพอดีเลย
คนนะครับ แล้วก็วันที่
<laughs> เราขาซอยจูเนาะ
โอเคครับผมเดี๋ยวห้องไปเตรียมของกันเลย
การ
นี่
ครับ
เรียนโซเชียลในวันนั้นแล้วจะมีเสี่ยอาร์มเป็นวิทยากรอีกท่านหนึ่งนะครับเนาะ
สวัสดี โอ้ยเปิดตัวเลยเหรอนี
สุดยอดนะครับเนี่ย เปิดตัวเลยแล้วก็เสี่ยเอ็มนะครับไปเรียนเจ
่ ก็ไม่รู้ว่าจะพูดเป็นหรือเปล่าครับ
โอ สอง เจโอ
ครับผม
สอง นะครับในวันนั้นนะครับ
อ่า
สุดยอด
บรรยากาศเป็นไงบ้างวันนี้มีคนมาซ้อมไหมครับซ้อมกลอนลำนะ
มีอยู่ในห้องครับเดี๋ยวจะหน่อยจะพาเข้าไปครับ
อ๋อคนเขาซ้อมกลอนลำกันอยู่ใช่ไหมครับอ่า
ไป ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวจะพาเข้าไปถ่ายข้างในครับ
แบ่งหน้าที่พ่อขมอดมาหรือยังวันนี้
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วนะ
พอดีเลยเดี๋ยวพอเขาหมดกันมาด้วยกัน
อ่าซอยจุน้ำกันเนาะ
น่าจะที่เดิมเนาะหรือยังไงเดี๋ยวใครดูครับผม
ได้ ซอยจุที่เดิม งอน้อยสวัสดีครับซ้อมซ้อมลำยัง
งอน้อยทำงานหนักครับวันนี้สุดยอดเลยงอน้อย
วันนี้
ยกของยกอะไรเต็มที่เลย
ไปแล้วไปแล้วหาอย่างจักจักหาอย่างมืดวัน นี่ครับมา เบิ้ง สดๆน้องพี่น้องมีเด้งอยู่ตึกตึกจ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 ึก
โอ้ เนี่ยเด้งๆเลย
เด้งเองเด้งป่า
เออ
<laughs> เด้งเองเด้นี่
เด้งแม่นวลน่ะ
เด้งเอง
ว่าท่านตายติ๋วอยู่
เด้งแล้วนี่สดๆแล้วนี่
ยังยังบ่ทันแม่ นั่นนั่นนั่นเห็นบ่นี่นี่จึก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 เนี่ย
เนี่ยเนี่ยเด่น
อ้าวอ้าว
เดี๋ยวว่าจอบว่าลิง
มองจริง <laughs>
อะไร
ตำแตงนะครับผม
รอติดตามคลิปต่อไปครับพี่น้อง
นี่กำลังตำแตง
ป้าดเงินลอยซื้อเบิดเลยน่ะเยี่ยม
แถมตื้มอีกพร้อม
ซื้อจ้าบาท
ตื้มสามสิบบาท
เออก็เป็นยัง
ก็
ครับ
ฝากพี่น้องนะครับติดตามนะครับผม
มันแม่นให้มันไปหาร้อยมันมันแบกมาบนตลาดนะมัน
นี่งอน้อยนะครับแล้วก็ฝากติดตามกินคลิปของพวกผมด้วยนะครับ
ก็เออนะคนใส่ตังค์เป็น
ใส่บ่เป็นขันจกดากเจ้าของ
นี่ ปื๊ด
ผู้ใดรักคน
มาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อหวานจ่วยแล้ววันนี้วันนี้หวานนะจ่วย
เนี่ย ช่วย
กินน้ำจักจานมือเด้อ
ว้าย สดๆครับวันนี้
เดี๋ยวเสียจะลงมือ
เป็นไงครับท่านมหาวันนี้จะ
จะจะลงมือเองเลยใช่ไหมเสียหรือจะยังไง
ว้าย
นี่เราท่านมหาดำเนินการเป็นบ่นี่
ท่านมหาต้องซอยนี่เลย วันนี้เราจะทำอะไรดี
ท่านมหาแล้ว
เฮาเสียเมนูหยังก้อยบ่
ซอยจุน้ำเนาะ
ซอยจุเนาะ
ซอยจุ
เออแล้วก็
และก้อยเนาะ
แล้วก็แบบจุ
ก้อยผมเห็นว่าเป็นได้ก้อย
จุขาขาได้บ่ดิ
จุข้าขาบ่โอ้ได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 ้สบาย
แมน จุขาขาเนาะคอยติดตามคลิปต่อไป เนาะว่าจะเป็นยังไงแล้วก็จะมีใครมากินกับเราด้วย
ครับผม อ่า
อ่าต้องรอ
เราจะมีศิลปินมานั่งกินด้วยแต่ว่าจะเป็นใครเดี๋ยวรอรุ้นรอรุ้นรอลุ้นครับ
อ่า รอรุ้น นี่นี่นี่ นะครับอันนี้ อันนี้ข้าวเหนียวบ่นี่
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ปื๊ด เต็มเลย
เต็มอัญะ
อัญะอัญะนะพี่น้อง
อัญะครับผม
วันนี้เสี่ยเอ็มก็ มา ด้วยกันแล้วก็นอนด้วยกันเมื่อคืนนี้เป็นไงหวานปะ
ใช่ครับโอ้หลับฝันดีเลย
อ๋อหลับฝันดี
แม่ฝันดีเลย
ทำอะไรหลับฝันดีอะ
เฮ้ยก็นอนนี่แหละ
<laughs> นะครับก็
เดี๋ยวเรามาดูว่า
ไปแวะเมื่อคืนก็ลำแวะลำชีด้วยกันนะอืมเมื่อคืน
ใช่ แวะทุกรอบมาที
แวะทุกรอบ
ไปไป
ไรแวะทุกรอบ
แวะลำชีทุกรอบแต่ชวน
กินซอยจุก่อนเลยนะ
ใช่
ท่านมาหาไปแล้วมาหาไม่กินซอยจุเออ
ใช่ นี่จะไปซอยอย่างอื่นเฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ท่านมหาเดินหนีแล้วครับ ไปแวะกินลำชีเมื่อคืนนี้มาด้วยนะ
ไปเราก็ต้องทำงานตอนเช้าไงครับ
แต่ อ
ใช
เราตื่นเช้ามา
๋
๋อ
เราก็ต้องเหมือนนี่ก็ได้ สิบคลิปแล้ว
อ่าโอ
โอ้สิบคลิปแล้ว
้
สิบคลิป
ผมสิบคลิปแต่ผมเพิ่งตื่นแล้วตก
หน่อยก็นั่นพยการใช่ยี่สิบแล้ว
มาตรฐานมาตรฐาน
นะ
ท่านมหาในของจริงเลยครับได้สิบคลิปแล้ว
เออเป็น งอน้อยล่ะกินยักคลิปแล้ว
ไม่ถึงกับเก้าเก้า
โอ้ยผมเห็นงานบ้านตัวผมผมไม่คนไทย
เก้าคลิป
โอ้
เก้าสิบคลิป
อ๋อ
อ่า
เก้า บ่เต้าไปสิบคลิปนี่เลย
กินข้าวยัง
ครับผม
นี่ละสิบเก้าคลิปก็จะน้อย
ครับ
กินตั้งแต่ตอนเช้าแล้วตอน
สุดยอดหลาย
เออ
นี้กี่โมงแล้วไม่รู้
ตอนนี้หิวแล้ว
บ่ายโมงเอง
ไอ้ไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวที่ว่ากันไป
อียาวรอ รอซอยจุ
มาสั่งเดี๋ยว
ซอยจุแซ่บๆเอาเลยล่ำเลยเดี๋ยว
กินซอยจุเดี๋ยวสิแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ
เริ่มเป็น
ครับ
เมื่อสั่นในคลิปนี้ผมก็ขอ
โอ้ถุงห่อไปก่อนมา
มามายกเนี่ย
จบคลิปไว้เพียงเท่านี้
พอไปก่อน
ไอ้
เอาถุงดำห่อไปก่อน
ฝากพี่น้องติดตามนะคลิปต่อ
นั่นแหละ
เอาห่อแว่น
ไปนะครับ
นี่นี่
ก็ได้หรอ
เสี่ยเอ็ม Official
เลียดหลาย
บ่
ห่อไปก่อนนะครับ
แล้วก็ช่อง
แม่เพิ่นฉีก
เสี่ยอาร์มโจ
มันแมงวันมันหลาย
Official ครับ
วันนี้จะมากินคาขา
แล้วก็สาวน้อยเพชรบ้าน เดี๋ยวไปไปกันคลิปต่อไปครับว่า
จวดแล้วพี่น้อง นี
บร่รยากาศ
กินปะ
ซอยจุ
กินกินน้ำนะเด้อ
ได้ครับผมได้ได้
อ่ากินน้ำเด้อ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ผมเดี๋ยวผมห่อนอยู่
ครับ ครับ แม่กินข้าวยังครับ
ครับยังท่านกินเลย
ยังมาทัน
แม่ครัวเพิ่งเสร็จ
อ๋อแม่ครัวเพิ่ง <laughs> วันนี้คนมาอ่ารำกร
ง่ายขั้วไหมง่ายขั้วไหมลูก
อ๋อเอ้าไปนู้นแล้ว
จ้ะง่ายขั้วไหม
อ๋อนึกจะไปทำตรงนู้นแล้ว
ค่ะ
อ๋อนู่นครัวใหม่ที่เมื่อกี้เราเปิด
นี่ล่ะไอ้งอกนี่ล่ะง่ายซอย
อ๋อ
แงะเงา
เงาะแงะเงา
ง่ายแปลวแม่นเบิด
เปิ
ท่านก็ได้คัดประท่านก็เรียบเฮ็ดซอยมาเนี่ย
ด <laughs>
เป็นการเป็นงานเลยมัน
เออประธานช่วยๆนะครับ โอเคครับก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ